สวัสดีค่ะพบกับดาวอีกแล้วนะคะกับช่องอร่อยติดดาววันนี้ มะม่วงเบาดองเกลือนะคะมะม่วงเบาดองเกลือกับพริกเกลือเลยพริกเกลือ เกลือแซ่บๆมาด้วยค่ะชิมก่อนมะม่วงเบา ดองเกลือ พริกเกลือ พริกเกลือแซ่บๆ บรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะตก โอ้ย อร่อยกรอบ โอ้โหเมฆเต็มเลย มืดมาแล้วค่ะ ตกแกล้งชาวนาจังเลยฝนก็ได้ กำลังดูดข้าวกัน โอ้ ตาแจ้งเลย แซ่บ ดองเกลือเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีหัวเชื้ออะไรเลย ดองแต่เกลือ ลมพัดนะ เห็นไหม โอ้โห สุดยอดเลย ตากข้าวไว้ โอ้จะตกไหมน้อ มืดลงแล้ว อืม แซ่บ อร่อย โอ้ แซ่บ สุดยอดจริงๆ อร่อย พริกเกลือก็เผ็ด เผ็ดน้ำตาแตกแล้ว เผ็ด สุดยอด โอ้ยสุดยอด สุดยอดจริงๆมะม่วงเบาดองเกลือโอ้โห แซ่บ อร่อย แดดออกแล้ว น้ำตาไหล โอ้ยทุกคน มะม่วงเบา ดองเกลือ อร่อยจริงๆค่ะ ฝนจะตกแล้ว ต้องรีบไปโกยข้าวนะคะ เดี๋ยวฝนจะตกตากข้าวไว้ดูดข้าวก็แล้ว ตากข้าวไว้หน้าบ้านต้องรีบไปก่อนนะคะ มืดแล้วเห็นไหมทุกคนมืดแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อร่อยติดดาวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ